วันนี้นะคะทุกคนนุกพาทุกคนนะคะ มาเปิดประสบการณ์คาเฟ่อาหรับทุกคนที่สำคัญคือมีสิงโตขาวทุกคน เราจำเป็นต้องทำอะไรขนาดนี้เลยเหรอ
Okay, alright.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอยู่กับช่องสนุกชาแนลเย้ วันนี้นะคะทุกคนนุกพาทุกคนนะคะ มาเปิดประสบการณ์คาเฟ่อาหรับทุกคน ซึ่งเราจะสามารถแต่งตัวเป็นเศรษฐีดูไบทุกคน ก็คือเราจะกลายเป็นแบบสาวดูไบนะคะ ไม่ดูต้นไม่ดูกิ่งเราจะดูไบ อะไรครับเนี่ยนั่นแหละค่ะทุกคนก็คือคาเฟ่นี้นะคะ เป็นคาเฟ่ที่สามารถแต่งตัวเป็นคนดูไบเขาเรียกว่าคนดูไบปะเราสามารถเช่าชุดเขาแล้วก็แปลงโฉมเรานะคะเนรมิตตัวเองเป็นแบบสาวดูไบนะคะ เป็นคนอาหรับนะคะ ทุกคนคือเราวันนี้เราจะเป็นแบบพูดภาษาอาหรับกันนะคะไม่รู้พูดยังไงเป็นคาเฟ่ที่มีสัตว์เลี้ยงอะทุกคนไม่อย่าเรียกว่าสัตว์เลี้ยงเลยมีไฮไลท์เด็ดสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือมีสิงโตขาวทุกคนเต้นนะ เพราะว่านุกก็ไม่เคยอยู่ใกล้สิงโตเขาสามารถแบบเป็นลูกสิงโตเราสามารถอุ้มเราสามารถอะไรอย่างนี้ได้ด้วยเว้ยเออจะเป็นยังไงก็ ขนาดนี้แหละเกริ่นมาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในคาเฟ่ดีกว่าค่ะ นี่ทุกคนก็จะเป็นน้ำนะคะ น้ำแดงโซดา เราสั่งน้ำกับข้าวไปแล้ว ดูเขามีท้องแล้วแปะท้องด้วย หมดไปที่ สี่ร้อยสี่สิบห้า บาทวันนี้ เราขอกินข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้กินข้าวมา เดี๋ยวเราจะกินข้าวเสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปเปลี่ยนชุด เออ เขินวะนี่จะใส่เป็นอะไร คนเราสั่งเป็นกะเพราหมึกไข่ดาวไม่สุกว้าว น่ากินมาก อันนี้เราได้ข้าวมาแล้วทุกคน เป็นกะเพรา กะเพราหมึกไข่ดาวไม่สุก เขาจะมีอาหารหลากหลายนะทุกคน ก็มีทั้งขนมเครื่องดื่มน้ำ แล้วก็มีข้าวค่ะ อืม อร่อยมาก อืม อร่อย อร่อยหรือหิวไม่รู้แยกไม่ออกตอนนี้ ทุกคนตอนนี้เรากำลังไปเปลี่ยนชุดนะคะ ค่าเช่าชุด สองร้อย บาทต่อท่านนะ ไม่มีชุดเด็กมีแต่ชุดคนโต โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็มาเปลี่ยนชุดนะคะ เดี๋ยวไปแปลงโฉมก่อน นี่มีสาลีเรียกสาลี เราจำเป็นต้องทำอะไรขนาดนี้เลยเหรอ ข้ามีเวทมนต์คืออาหรับใช่ไหมคะ หรือว่า
ดูไบเลย
ดูไบ
สไตล์ดูไบ
มาเถอะทุกคนไปถ่ายรีบๆถ่ายแล้วก็รีบๆหนีกลับเลยค่ะเขาสองร้อยบาทนะเช่าชุดนี้ ไอ้ก็คือสระกับปรุกริสริยปรุยปรกสริยปุย อุ้ยนี่เป็นไงแมวตกใจมา แมวผมเป็นไรอ่ะ แมวขอขอขอ ขอแมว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  ตอนเนี้ย นุกอยากถามตัวเองว่านุกมาทำอะไร อันนี้คือปกติอะไม่ค่อยจับแมวนะอันนี้เรื่องจริง นิ่งเกินอะส่วนตัวนี้หลับหลับอันนี้หลับหรือตาย แมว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  แมวเร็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 ว เร็วดิ โอ้แมว ไม่โฟกัสหน้าเลย เบอร์หน้าฉันเฉยใช่ฮัลโหล แมวมานอนอยู่บนตัก ทุกคนนั่นคือสิงโตอ่ะกลัวเราจะเข้าไปในนี้นะ แล้วถ้าเราเข้าไปปุ๊บแล้วมันกลัวแล้วเราใส่แต่งตัวไม่ปกติด้วย เราไปรอดูกันเถอะลุ้นมากเลยดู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  ดูดูมันวิ่งดิ หนูกลัว หนูกลัวแม่อุ้ย นี่มันคือการเล่นกับสิงโตครั้งแรกอะทุกคนเราเข้ามาข้างในแล้วนะภารกิจคือไปถ่ายรูปกับสิงโตให้ได้ รู้ได้เหรอ อุ้ยมันเริ่มตีกันแล้วอะ ไปนั่งดีๆนั่งน้องน้อง หนึ่งสอง อย่าอ้าปากดิ สอง ไม่ไม่ไม่โดนแล้วก็ได้ แม่ลูกกลัว กล้องเห็นอันนี้อันนี้กล้องอันนี้กล้องกล้องกล้องถ่ายรูป ทุกคน เออไก่กันแล้วไปแล้วมันไก่กันแล้ว ดูดิ อย่ามาสะกิดอย่ามาสะกิดตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนโฉมกลับมาเหมือนเดิมนะคะทุกคนจะเห็นได้ว่าสร้อยคันมากแดงเลยแล้วแบบร้อนมากทุกคนคือควรมาตอนเย็นแล้วก็มาถ่ายรูปคือเมื่อกี้ใจหนูก็ไม่กล้าถ่ายกับสิงโตเลยเว้ยเพราะว่าแบบน้องแบบว่าน้องน่ารักนะน้องไม่ได้จะกัดหรืออะไรหรอกแต่ว่าแบบเราอะกลัวเองไงเพราะว่าเราไม่เคยใกล้สิงโตขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่อะทุกคนวันนี้นะคะเราหมดไปแค่ประมาณไม่เกินห้าร้อยนะงบห้าร้อยคือมาที่นี่คืออยู่นะกินข้าวกินน้ำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ได้ถ่ายรูปถ้าสมมติว่ามากินข้าวกินน้ำปุ๊บเขาก็ใส่ชุดอะไรพวกเนี้ยเช่าเพิ่ม สองร้อย บาทนะคะ แต่ว่าถ่ายรูปกับสิงโตหรือดูแมวอะไรพวกเนี้ยฟรีเลยทุกคนก็จะมีสัตว์เป็นแมวกับสิงโตนะคะ ทุกคน ถ้าใครอยากมานะคะ เดี๋ยวนุกทิ้งพิกัดลิงก์ไว้นะคะ ก็ตามกันมาได้นะคะ ก็คาเฟ่น่ารักพี่ๆเขาก็บริการดีด้วยค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะนุกฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะนุกจะพาไปที่ไหนก็รอติดตามกันต่อไปนะคะบ๊ายบาย